สวัสดีทักทายสบายใจกับชาวสวนชาวเกษตรกรอย่างเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสวนลองกองกันค่ะ ลองกองปีนี้นะคะ ผลผลิตจะมีน้อยนะคะ สาเหตุที่ต้นลองกองนะคะ ออกผลผลิตน้อยนะคะ ก็มีหลายปัจจัยค่ะ ปัจจัยจากธรรมชาติฝนฟ้าอากาศนะคะ และก็ปัจจัยจากสัตว์ที่มันมารบกวนนะคะ อย่างลองกองสวนนี้นะคะ ก็จะเจอปัญหากระรอกค่ะ มันจะมากินลูกที่สุกนะคะ ปีนี้นะคะ ลองกองออกสู่ตลาดน้อยจริงๆเลยค่ะ ดูต้นนี้นะคะ เพื่อนๆ มันเคยเป็นต้นที่ออกลูกเต็มต้นเลยนะคะ ออกลูกดกมากๆ แต่ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ สำหรับต้นนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ายังมีลูกอยู่เต็มต้นนะคะ สาเหตุที่มันยังเหลือเต็มต้นเพราะมันอยู่ใกล้บ้านค่ะ อยู่ติดบ้านเลยนะคะ ต้นนี้
นี่ไงพอดีเก็บกินจะเลยนะ
ดูนะคะยังเหลือเป็นช่อสมบูรณ์อยู่เลยค่ะ
นี่ทำดิ นี่นี่พอเก็บกินดิน
ส่วนต้นนี้ก็ยังไม่สุกนะคะ ที่ยังเหลือเล็ดรอดมาจากกระรอกน้อยนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ การอยู่ร่วมกันของคนแล้วก็สัตว์นะคะ เราก็พยายามที่จะจูนหากันให้เจอนะคะ แบ่งๆกันกินนะคะ ที่เหลือก็เราจะได้ให้เจ้าของสวนเขาขายบ้าง เผื่อว่าเจ้าของสวนเขาจะได้ค่าปุ๋ยบ้างนะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาชมสวนลองกองกันพอประมาณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามกันมาตลอดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ